ผมต้องออกตัวก่อนนะว่าผมเล่าเรื่องไม่เก่งลำดับความเป็นมาไม่เก่งแต่จะเล่าให้ฟังคร่าวๆเอาพอที่เข้าใจนะครับ เรื่องที่ลิงกับหมา ตอนแรก ผมอะ ไปเที่ยวตลาดวัดปากอ่าวตอนเช้า แล้วก็ได้ยินเสียง ตอนแรกได้ยินเสียงก่อนนะครับเสียงลิงร้องเจี๊ยวจ้าวเลยร้องแบบร้องดังเลยร้องจนแบบผิดสังเกตอะผมก็เลยเดินไปดู พอเดินไปดูปุ๊บเห็นภาพที่เห็นก็คือหมา 7-8 ตัวนะครับหมา 7-8 ตัวกำลังลุมกัดลูกลิงอยู่ตัวเดียว ลูกลิงอยู่ตัวเดียวนะตัวเดียวเลยกำลังฟัดกำลังอะไรเลยผมก็เลยด้วยความแบบว่า สงสารลูกลิงอ่ะอยากให้ลูกลิงรอดอ่ะ ผมก็เลยเอาก้อนหินอ่ะปาเข้าไปในฝูงหมาแต่ไม่โดนนะไม่โดนเดี๋ยวจะเป็นลามาอีกคือปาขู่เฉยๆไม่โดนหมาก็เลยเตลิดไป แล้วสักพักหนึ่งแม่ของลูกลิงมั้งครับก็มาดึงน้องอ่ะมาดึงลูกลิงอ่ะเหมือนกับสะกิดว่านิ่งแล้วอ่ะ คือลิงตายอ่ะ นิ่งแล้ว แล้ว คือตอนนั้นช็อตตอนนั้นมันก็แยกย้ายกันไปแล้ว แล้วผมทิ้งอยู่ประมาณสัก5 นาทีมั้ง จะขึ้นรถกลับแล้วหมากลับมาอีก กลับมา 7-8 ตัวเท่าเดิมแหละกลับมาเท่าเดิม 7-8 ตัว ลิงก็ร้องอีกผมก็เลยไปไล่อีกไปไล่หมาอีก ไล่ไปอีกไล่ไปรอบที่2นะไล่ไปอีกมันก็ไปหมาก็ไป แล้วผมก็เลยขึ้นรถ คราวนี้ขึ้นรถปุ๊บ จะเลี้ยวรถออกแล้วหมามาอีกมาขู่ลิงอีกจะกัดลูกลิงอีกผมก็ลงไปไล่อีก ลงไปไล่อีกคราวนี้ไล่เสร็จหมาไปผมก็เลยขึ้นรถจะเลื่อนรถออกแล้วตอนเนี้ยพอออกไปปุ๊บหมาวิ่งมาตัวเดียวคือตัวที่เห็นในคลิปไอ้ตัวสีขาวอ่ะเห็นในคลิปพอหมามาปุ๊บคราวนี้ลิง เหมือนกับเห็นหมาตัวเดียวมันก็เลยลงมาล้อมหมาไว้แต่ไม่ได้ทำอะไรกันนะล้อมเฉยๆล้อมหมาก็ขู่กันไปขู่กันมาก็ไม่ทำอะไรกันอ่ะ ผมก็เลยเลื่อนรถไปเรื่อย ไอ้จะให้ผมลงไปไล่ลิงผมก็กลัวกลัวโดนลุมเหมือนกัน ใครจะบ้าไปไล่ฝูงลิงถ้ามันขย่ำผมตายขึ้นมาทำไง นะ มันก็ บทสรุปก็ รู้สึกจะ ลิงตายหนึ่งลูกลิงตัวน้อย ตัวน้อยเลยตายหนึ่ง บาดแผลก็คอช่วงคอเนี่ยโดนหมาขย่ำจะขาดคอจะขาดเลยคือ น้องไม่ไอ้นี่แล้วอะ ส่วนหมาก็หายจ่อย ก็ไม่มีอะไรแต่หมารู้สึกจะเจ็บไป3 ตัวมั้งครับ ก็น่าจะโดนลิงกัดไปแหละหมาจะ อยู่ฝั่งวัด ลิงจะอยู่ฝั่งอีกฝั่งหนึ่งมันจะเป็นสะพานถ้าคนแถวนั้นเขาจะรู้อะ นะ ก็เรื่องก็มีประมาณนี้ครับ ผมก็ไม่รู้จะทำยังไงอ่ะผมก็ทำได้แค่เนี้ย แต่ผมก็พยายามช่วยลูกลิงแล้วนะช่วยเต็มที่แล้วอ่ะคือไปเห็นภาพตอนหมาขย่ำแล้วอ่ะเราก็ทำอะไรไม่ได้เข้าไปก็อันตรายเราอ่ะ ก็พยายามเอาหินปาไปแล้วพอหินปาไปแล้ว ช่วงที่หินปาฝูงลิงก็จะเข้ามาทำผมเหมือนกันนะเขาคิดว่าจะเป็นพวกหมา ผมก็กล้าๆกลัวๆคนเดียวอ่ะ ก็ไม่มีคนอื่นช่วยอ่ะ ฝั่งตลาดก็อยู่อีกฝั่งนึงใครจะมาช่วยผมถ้าผมโดนขึ้นมาถูกไหมครับ ก็เห็นใจผมด้วยนะ